สวัสดีค่ะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั้น ไม่ว่าจะเป็นวันอาสาฬหบูชา วิสาขบูชา มาฆบูชาก็ตามค่ะ ล้วนแล้วแต่เป็นวันที่ให้เหล่าชาวพุทธนั้นได้รำลึกถึงคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ แล้วก็พระอรหันตสาวกทั้งหลายค่ะ ที่ท่านได้ทรงจำแล้วก็ถ่ายทอดคำของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ มาสู่ถึงยุคปัจจุบันนี้ค่ะ ซึ่งวันสำคัญในพระพุทธศาสนาที่แท้จริงนั้นก็คือ วันที่เรานั้นเข้าใจหลักคำสอนที่ถูกต้องค่ะ ซึ่งจะเป็นขณะใดก็ตามค่ะ จะเป็นขณะนี้ก็ตามค่ะ ถ้าเรามีความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ ถูกต้องตามที่พระองค์ทรงแสดงไว้ ขณะนั้นเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่แท้จริงค่ะ ซึ่งจะเกิดประโยชน์กับเราไปทุกภพทุกชาติด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะไปยึดติดในวันแล้วก็กระทำดีเฉพาะวันสำคัญนั้นๆ ที่เราสมมุติขึ้นมาค่ะ แต่วันใดก็ตามที่เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เมื่อเรามีความเข้าใจถูกในขณะใด ตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะนั้นคือวันสำคัญค่ะ ที่จะเป็นประโยชน์ไปทุกภพทุกชาติค่ะ ซึ่ง